สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับพวกเรานะครับสามคนกับเกมที่มีชื่อว่าอะไรวะ ไม่รู้เลยครับคือ
ไม่รู้
<laughs>
ไม่รู้
วันนี้เรามาล่าท้าผีนะครับ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้อะไรในเกมนี้มาก่อนเลยนะครับ
ไม่รู้ อ๋อพอดีผมไม่รู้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 
เราไม่รู้อะไรเลย วันนี้เรามากับ
ไม่รู้อะไรเลย
ตั้มนะครับ แล้วก็มากับโก้เนี่ยตั้มตั้มเป็นตัวไหนวะนี่ไงเฮ้ย
เนี่ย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 
อี เอส เค เก๋าเกมมาเปิดมาเปิดเลยเหรอ เอาเลยเหรอ
อืม
ไอ้ยะ
คุณคุณตรงไปทางผิด
เอาเสียงดีขึ้นโอ้โห
ไปแล้วเอ้ยเฮ้ย
ใครจะ
โอ้โห
ไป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 ก่อนเลย
ไปได้ ใครจะไปได้ช่วยไหม
ไปกันเลย
ไปดิ
ไปไหม
ไปกันเลย
ไปไป
กล่องไว้ก่อนกล่องไว้ก่อน
ไป เฮ้ยมันจะให้ตากล้องมาเชิญคนเดียว
ไปไหม
บอบอ
ไม่ได้นะเว้ย
ไปเลยครับ
ไอ้จังสี่จังสี่คนสื่อสารไปก่อนหมู่
อุ้ยเอ้ยกูไปเองไปไปมากูไปเอง
เอ้ยเบาๆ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 เปิดไฟฉายได้นะครับทุกคน
ไปทางไหนทางนี้มันตันเลยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
กลับแล้วไปบ๊ายบาย
ฮะ
เฮ้ยปะโก้จ้า เฮ้ย อะไรนี่ อันนี้คืออะไรวะ เฮ้ย อะไรนี่ อย่างวะ เฮ้ย โอ้ มัน มัน อันนี้ เอาไว้โยนล่อ มันโยนได้ มันโยนได้เฮียพากูมาเล่นเกมผีตอนไหนเนี่ยเฮียแบตก็จะหมด จบแล้ว
ชิบหายแล้ว
พากูมาเล่นเกมผีตอนสี่ทุ่มเนี่ยนะ
เอ้าว่าแบบว่ากันนะ
ไปใส่กันล่ะ
ดูพี่พี่
กูไม่กล้าไปโก้ฮัลโหล
กูย่าน
<laughs> กูกลัว เฮ้ยเราดูกล้องวงจรได้เลยเว้ย
โอ้ทำบุญกับทำมาแล้วเว้ย
เฮียไม่เจอเฮียอะไรเลย ไม่ให้เราทำหาอะไรนี่
อุ้ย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 ตกใจ
ตรงนี้มึงนี้ทางตัน กูไม่เชื่อใครทั้งนั้น
เอ้า
เฮ้ย อยู่ไหนนี่
ล่าสุดตายวะ
เฮ้ยจะตาย
เอ้ยบ่แม่นเอ้ยบ่แม่นเป็นหยังวะว่าหั่น
ต้องเป็น
เอ้ามันบักวะย่างเข้ามานี่ตัวมันเรืองแสงวะ
เฮ้ย มาทางนี้ เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหล
อันนี้อิหยังนี่
เฮ้ย
ไปบ่
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
แบกบักแดงโยนชิบหายแล้วบักแดงโยนเหี้ยบักแดงโยนว่ะปะโก้เหี้ย
กดผิด
เราจะตายกันหมดโก้
ตกใจ
เหี้ยกูตื่นเบิดเหี้ย
ตกใจ ว่าประเด็นคือกด
เรื่องครอบครัว
กดย้อนเองเหรอตกใจตกตกใจเอง
ว้าเหี้ย
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมันตายอุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูตายปะโก้เชื่อกูตกใจเบิด
มันเป็นยังไง ตายที่
เฮ้ยเหี้ยกูตายปะโก้
โอ้สุดๆเลย
เออ โอ้กู โอ้กูท้อ
ไอ้เบียร์ อ้าย อ้าย
เออ
เจ้าเห็นข่อย มันมาหาข่อยแล้ว
โอ้ชิบหายแล้วโก้ มึงเฮ็ดหยังลงไปเนี่ยมึงโยนหยังปองแรงมึงเนี่ยกูตายเลยเนี่ยเฮ้ยกูตกใจวะเนี่ยเอ้ย
เอา
ยินเด้อ
ตายตายแล้วเกิดใหม่บ่
เออกลับมาเกิดในห้องเขาเนี่ยแหละ
เกิดเกิด เกมมากเลย ได้ขายยังไง
อุ้ย เดี๋ยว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 ไอ้เบียร์
ฮะ
ประเด็นคือ
เฮ้ยต่ำ
ข่อยปาปึ๊บแม่นบ่
เออ
ข่อยย่างกลับมานั่งหม้องเก่าข่อยแนมกระป๋องอยู่แล้วตั้มก็ย่างกลับมาแล้วก็
โอ้โหเขาเห็นอย่างบ่แล้วหนีมันจังไดเนี่ย
เออ
มาตายอยู่หม้องกระป๋อง ข่อยก็แนมเบิ่งตั้มตายต่อหน้าบัดจักหน่อยมันก็หันมาหาข่อยมันก็แล่นโดดใส่
เออ
เฮ้ยเห็นเห็นต่ำอยู่ในกล่องอยู่อ๋อเฮ้ยมันเกิดคนละหม่องกันเลยนี่
แม่น
ข่อยอยู่ข้างหลังเจ้า
อย่าบอกสั่นโอ้ยนี่เดี๋ยวตกใจเบิดหามเลย
ออกไป
โก้
บ่กล้าวะ
เอ้า เอ้ยเขาเห็นจังไดมันสิหนีจั่งใดไอ้เหี้ย
แค่จะส่งเสียงดังยังไงเล่า
เฮ็ดจั่งใดน้อ
บ่รู้หันหลังให้มันละ
ตายแท้
กูไปลั่นจิบหายแล้วมาโกงตายแท้ ตายแท้โก้ กูสองกล่องรัวๆเลยตอนนี้
มันมาอีกบ่นี่ มันมาอีกบ่นี่
เสียงดังเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมันมามันมาแล้วอยู่หน้าห้องอยู่หน้าห้องอยู่หน้าห้องเขาจิบหายแล้วตั้มเงียบปิดไฟ
เหี้ย
เงียบเงียบ
โอเค
เฮ้ยให้โดน
ตกใจ
ให้โดนให้โดน เสียงเสียง หน้าห้องไอ้ปักไอ้ปักเฮ้ย มันกำลังเดินอยู่มันกำลังเดินอยู่มันกำลังย่างออกไป เสียงเสียงเขามีผลมาไว้เหี้ยโอ้โหไม่ได้มีตัวเดียวเหี้ยมีสองตัวเหี้ย เบิ้งกล้องเบิ้งกล้อง
เขาหามขยับแม่นบ่นี่
ห้ามส่งเสียงเลยอะเบิ้งกล้องเบิ้งกล้องเด็กนึง มันกำลังย่างมาหน้าห้องเขา มันกำลังมาแล้วมันอยู่หน้าห้องเขาเลยอยู่หน้าห้อง
เออ เหี้ยเอ้ยเขามาแล้วเขามาแล้วเฮ้ยเหี้ยหายแล้ว แจ๋
เฮ้ย
คิดแท้
ดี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  ชิบหายแล้วแค่บอกข้างหลังอะไปแล้วกู
แล่น แล่น
ไปแล้ว
หนีไปไอ้สัส
โอ้
อุ้ย
อีกแล้ววะอีกแล้วติ กูตายอีกแล้วติ
เออโอ้ กูตายอีกแล้ว
เหี้ยกูบอกกูอยากเห็นเกมผีอะไรเหี้ย ฮะ
เกมโอเวอร์เอ้ากูตายได้หลายมันก็โอ้ย
เฮ้ย เหี้ย
โอ้ยกูหนีจั่งใดกูอืม
เหี้ยอะไรอยู่หน้าห้องกูนี่ เอ้าไปไหนแล้ว Holy shit Holy shit ปล่อยกูไปปล่อยกูไป
นี่คือรอบสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ
กูจะว่าเล่นเกมผีอีกไอ้เหี้ย <laughs> ใจกูจะไว้เหี้ยใจกูจะขาด มันไปยังนี่เฮ้ยสูอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหล เฮ้ย
ไปเลย
ผมอยู่ไหนเนี่ย
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเสียงมาอีกแล้ว
มีเสียวะ
หน้าห้องข่อยนี่เสียงมัน
เสียวะเฮ้ยแล้ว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  ตัวน้อยกำลังโดดต้องดองดองดองไป ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยโก้โก้ไปแล้วโก้ไปแล้ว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 
โอ้ยพอกูอีกแล้ว
เขาจะเฮ็ดจังไหนมันผ่านวะนี่เหี้ยกูจะออกไปยังไง
อีหลี
โอ้โหมาสองตัวเลย
ต้องหาทางออกวะนี่
เรียบร้อยฮะ
เฮ้ยกูรู้แล้วเขาต้องหาของออกจากไปหม่องนี้ออกจากหม่องนี้ไปเว้ย มีปืนยัดเคมีปืนพร้อมไอ้เหี้ย มีปืนมีหยังนี่ยังแบนเนตมานี่ อีแม่มีแบนเนตพร้อม
มีผีกลายพันธุ์บ่อยู่กูนี่
เฮ้ย
มันมุ่ง
เสียงอะไร ปิดประตูปิดประตูดิเบียร์ปิดประตูปิดประตูชิบหายแล้ว โอ้โห เกินมันมันเกิดป่วนเปลี่ยนอยู่หน้าห้องมันไปไหนเลยนี่ โอ้ยอยู่หน้าฟังพุ่นสองตัวเลยวะ แล้วมันมีสองมีสามวะ กูบอกละ
ผู้ใดตาย
กูตาย
ตาย
เฮ้ยกูตื่นเบิดอีก
โอ้โหพออีกแล้วพออีกแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูจูกูจูกูไปแล้ว
วิ่งโก้วิ่งเฮ้ยตรงไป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 
เฮ้ยกูผมกูตาย
มีเสียงอ่ะเฮีย โก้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 โอ้เฮียละตัวห้าอะไรกับยุหัน เอา เอามึงมาอยู่นี่แต่ตอนไหนนี่ เฮียหัวใจกูจะวายกูโดนจำสแกร์สองรอบเฮียเอ้ย อ๋อ โอ้โหสองตัว อยู่หน้าของเขาโก้
โอ้โห
สองตัว เฮียเราจะไปห้องข้างล่างได้ไงเนี่ยเราจะออกจากที่ได้ยังไงวะนี่
ทำหายไปไหนวะ
ไปเดี๋ยวเพื่อน ออกบ่ได้ มันถือว่าเกมโอเวอร์แล้วก็ออกบ่ได้
เอาเหลือสองคนบ่วัน
อืมเท่านั้นเด้อ
เฮ้ย
ไอ้ตั้ม
เฮ้ย
อย่ามาทำเนียนอย่าเป็นตาญาติหลายแหละออกไป
เอ้าอีหลีเดี๋ยวกูส่งให้เบิ่งเลย
เฮ้ยเขาต้องย่องไปเขาต้องย่องเบาย่องเบาไง ย่องเบากูย่องเบากูต้องย่องเบา เดี๋ยวเช็คกล่องก่อนอันดับแรกเดี๋ยวบ่มีบ่มีว่าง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  เบาเบากูเบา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  เหี้ยถ่ายถ่ายไม่สายกระสีเบิดแบตเหี้ยมีเบิดพร้อม โอมาโกมามามาเหี้ย
แป๊บแป๊บ อยู่ห้องใดนี่
กูก็บ่รู้คือกัน
ห้องเฮานี่ อยู่ห้องใดนี่
กูออกมามึงอยู่ไสออกมาไอ้เหี้ย จะถิ่มกูไว้ผู้เดียว ออกข้างในเลยกูเขาถึงเงียบ
ไอ้เจ้
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เหี้ย